สวัสดีครับเพื่อนๆนักหมากรุกไทยทุกๆท่านนะครับ วันนี้กลับมาเจอกับผมอีกแล้วนะครับ ช่างยัน วันนี้ให้ชื่อตอนว่าเล่นเบี้ยสูงถาวร วันนี้เราก็อยู่กันในแอป Thai Chess Duel เช่นเคยนะครับ เพื่อนๆครับ ก็อย่าลืมนะครับ ช่วยกดแชร์กดไลค์กด Subscribe นะครับ เป็นกำลังใจให้กับ ช่างยันด้วยนะครับ วันนี้นะช่างยันก็จะเป็นสีขาวนะครับ ส่วนคู่ต่อสู้นะครับ คุณเฉิงนะครับ ก็จะเป็นฝ่ายสี ดำนะครับ ดูรูปทรงแล้วนะครับ ก็ม้ายงขวาอีกแล้วครับท่านนะครับ วันนี้ช่างยันก็นะเล่นเป็นสเต็ปเดิมครับม้ายงขวานะครับ คุณเฉิงนะก็เปิด รูปทรงม้ายงขวาเช่นกันนะครับ ก็ เปิดรูปทรงตามตำราเป๊ะนะครับ แต้มนี้นะครับเขาเล่นเป็น ปีกอินทรีมาเลยนะครับนะมายงขวาปีกอินทรีนะครับ ผมก็นะครับกินตัดเข้าไปแล้วก็แทงเบี้ยสูงเลยครับนะครับ แล้วก็เขาก็กินตัดนะฮะ ตำแหน่งนี้ผมได้เบี้ยสูงแล้วนะครับเพื่อนๆแต่ว่าเบี้ยสูงยังไม่ ถาวรก็เลยต้อง ทิ่มไล่เม็ดนะเพื่อให้เกิดเบี้ยสูงถาวรนะครับ นะ ก็ เขาก็หนีนะครับเพื่อนๆนะครับ แล้วก็ผมก็ทิ่มเบี้ยสกัดนะครับ เพราะว่าตำแหน่งตรงนี้นะฮะ มัน ด้านริมเนี่ย โคนเขาจะไม่ได้ใช้นะครับส่วนม้าเราก็จะยืน เตะท่านะครับยืนเฉยๆนะครับก็จะควบคุมนะฮะทั้งเบี้ยทั้งโคนเขา แต่นี้เขาก็มาซ้อนเรือนะครับเพื่อนๆครับ ผมนะฮะก็ ต้องโจมตีด้านซ้ายมือของเรานะครับก็นะฮะ เบี้ยตัวริมนี่ดูแล้วนะครับ ไม่ได้ใช้นะครับ ก็ละลายออกไปนะครับเขาโดนเม็ดขึ้นมานะครับ นะผมก็กินตัดเข้าไปนะครับ แล้วก็พยายามจะวนมานะครับนะเห็นมันมี บ่ออยู่นะฮะ ก็จะเอามาไปลงบ่อ นะครับ คู่ต่อสู้เขาก็นะใช้ คนมากันไว้เลยนะครับ ก็เดินม้านะตามที่คิดนะครับเพื่อนๆนะครับ แล้วก็เดี๋ยวผมจะเอาม้า อีกตัวนะครับ นะ ขึ้น ไปยืนตำแหน่งเดิมนะครับคือการหมุนม้านะวนม้า มาจะได้จับนะฮะเบี้ยไว้เพื่อป้องกันไม่ให้โคนเขาขยับนะครับ แต่ตรงนี้เขาก็ใช้เรือมาจับนะพยายามจับกินสองนะครับผมก็จะต่อเรือออกสักลำนึง นะครับ เขาไม่ยอมต่อนะฮะเขาก็จะพยายามอยู่หลังบ้านเรานะครับ ก็ผมก็ ไม่ต่อก็ไม่ต่อครับไม่ต่อผมก็เอา มากดโคนครับเขาก็มาตำแหน่งเดิมนะครับเพื่อนๆนะฮะ แต่แบบนี้นะผมก็ดูแล้วนะครับ กลับมาหมุนตัวนะ แล้วก็จะเอาม้าขึ้นไปยืนนะตำแหน่งที่เป็นบ่อแล้วก็เบี้ยเขาอาจจะขาดนะครับผมก็คิดนะคิดไว้ประมาณนั้นนะครับ ก็ เอาม้าออกไปสักตัวนะเผื่อจะได้แนวทางการโจมตี นะครับเขาก็กินม้านะครับนะผมก็ กินโคนกลับเข้าไปนะครับ แต่แบบนี้นะ เขาก็แก้ไขดีนะครับนะเขาใช้ เบี้ยแทงขึ้นมานะเพื่อแลกกับเบี้ยเรานะครับ เพราะว่าเม็ดเขากินแล้วก็ม้าเขาผูกอยู่นะครับตำแหน่งนี้นะผมก็ เอา เม็ดขึ้นไปผูกไว้นะฮะ ผูกไว้อีกปากหนึ่งนะครับ จะได้ แน่นหนานะครับเพิ่มมากขึ้น เขาก็ เดินเรือนะ ไปผูกเม็ดอีกทีนะ ผมก็ใช้โคนขึ้นไปนะครับ ผูกเม็ดไว้นะครับ ให้ เม็ดมีตัวผูกตำแหน่งนี้เขาขยับเรือขึ้นมาที่คลองเข็ดนะฮะผมเห็นแล้วนะว่าเขาต้องซ้อนเรือแน่นะครับเพื่อนๆนะ ก็โคนอยู่ไม่ได้นะครับเดี๋ยว นะ มันจะไหลติดหลายปากนะครับ เขาก็มาซ้อนเรือจริงๆครับ ผมก็หมุนม้าไปฮะ ตอนนี้ม้าไม่ได้ใช้งานนะครับ ก็มัวแต่ไปจับโคนนะไม่ได้ใช้งานเพราะเรามีม้าตัวเดียวนะครับแต่นี้ก็ต่อเรือกันไปนะครับ นะ หมากมันก็ดู ยังไม่ได้เปรียบเสียเปรียบนะเราก็ได้แค่สูงนิดหน่อยนะครับ ผมก็พยายามจะเอาเรือออกไปด้านหลังบ้างเข้าบ้างนะครับ แต่นี้ก็ไม่ได้ดูนะฮะ ก็เขา ใช้เรือมาจับกินสองนะครับ ก็คงไม่ทันแล้วนะครับเพื่อนๆนะกินก็ ต้องกินแรกแล้วนะครับนะ แต่ว่าก็ยังดีนะครับเราก็ยังได้ตำแหน่งนะครับได้ตำแหน่งเอาโคนขึ้นไปนะครับ แล้วก็เดี๋ยวเราอาจจะใช้เรือไปกดนะก็ได้นะครับ ก็ต้องดูว่า คุณเฉิงเขาจะไปยังไงต่อแต่แต้มนี้นะก็พยายามผูก เอาขุนไปผูกกันไว้ก่อนดีกว่านะครับ เผื่ออุบิเหตุนะกลัวป้องกันการขาด เขาใช้เรือมากดเลยนะครับ มากด ขุนนะ เพราะว่าโคนเราจะไม่ได้ใช้นะครับ นะผมก็ เดินโคนขึ้นไปนะครับป้องกันม้าเขา มาจับด้วยนะฮะแต่นี้นะเขาลอยเบี้ยนะครับ ผมก็ไม่ทราบว่าเขาลอยทำไมครับก็ถอยกลับมากินครับ ยืนตั้งทรงไว้ก่อนครับ ก็ใช้ม้ามาจับ โคนนะครับแต้มนี้นะฮะผมก็ต้องนะผูกกันไว้ก่อนครับ นะหมากรุกมันเขาได้เปรียบ ตัว สักนะหมายถึงว่าม้ากับโคนนะครับมันก็ สู้กันได้นะฮะแต่ว่า ในช่วง กลางกระดานหรือต้นกระดานเนี่ยม้าก็จะดีกว่าหน่อย นะครับ แต่ปลายกระดานแล้วมันเหลือม้าเพียวๆนี่ม้าก็จะบีบยากนิดนึงนะครับ แต่ก็ยังดีนะดีกว่าโคนหน่อยนะครับ ก็ฝากเพื่อนๆนะครับทุกท่านที่เข้ามารับชมนะครับอย่าง ผมเคยบอกเพื่อนๆไว้ว่านะฮะม้ากับเรือนะไอ้ม้ากับโคนนะครับ ก็พยายามนะอย่างไรนะถ้าไม่ได้เปรียบเสียเปรียบจริงๆนะพยายามเหลือม้าไว้ใช้งานสักหนึ่งตัวนะครับ เพราะมันมีความจำเป็นเหมือนกันนะครับ แต่นี้นะผมก็ต้องถอยนะครับ ถอยกลับมาไล่ม้านะครับ นะ ตอนนี้นะเขาสองตัวนี้เขาเดินบีบบังคับเราได้ดีมากนะครับเพื่อนๆเห็นไหมฮะ ของเรา5ตัวนะครับ มีโคน2ขุนเรือม้านะครับเขาสามารถบังคับเราได้นะแบบนี้ถือว่าเป็นแต้มบังคับเราได้เป็นการก่อกวนนะแต่เมื่อ เขามาแค่นี้นะมันไม่พอนะครับ มันไม่พอในการรบนะครับต้องมาอีกนะฮะเขาเดินม้ามาอีกนะครับ ผมก็นะ เดินโคนขึ้นไปไล่ม้านะครับแล้วก็ผูกโคนตัวหลังไว้ด้วยนะครับเพราะว่าเขามี3ปากนะครับ แต้มนี้เขา โดดลอยม้าแล้วนะครับมันจะมากินเรือเรานะฮะเขาให้เรากินได้นะครับแต่ตำแหน่งนี้ผมยังไม่อยากกินนะครับ แต้มนี้นะครับ มันผมว่านะ ผมได้จังหวะเข้าทำแล้วนะครับ ผมจะยอมทิ้งม้าแล้วนะครับ แล้วก็จะเข้าไปทำเขานะครับ นะฮะเพราะว่าเราจะได้ทำต่อเนื่องตลอดนะครับเพื่อนๆแล้วม้าเขาก็ ต้องเสียหมดเหมือนกันนะครับ นะฮะ แต้มนี้นะผม นะจะเอา โคนกินม้านะครับเขาก็จะกินม้าด้านหลังเรานะครับ แล้วก็ผมก็จะใช้โคนลุกไปนะครับเขาลงไปนะผมก็จะใช้โคนลุกไปอีกทีนะเขาจะลงไปอยู่ คลอง8เลยนะครับเพื่อนๆนะฮะ ว่าแล้วนะครับผมก็นะต้องใช้ โคนกินม้าเข้าไปครับนะ ก็ม้า โคนนะโจมตีเรือเขาด้วยนะครับนะตำแหน่งนี้เขาก็ ใช้เรือกินนะกินม้าเราเลยนะครับแล้วก็ผมก็ จังหวะได้จังหวะนะครับเข้าทำต่อเนื่องนะครับลุกนะครับ ก็ ใช้คนเข้าไปรุกอีกครับนะเพื่อนๆนะ เพราะเราจะรุกต่อเนื่อง นะแล้วเขาเข้ามาไม่ได้นะเข้ามานี่เขาตายนะโอกาสตาย สูงเลยนะครับเข้ามาแล้วก็ใช้คนไปรุกตายนะครับ แต้มตรงนี้นะเขาไปอยู่คลอง8แล้วนะครับเพื่อนๆนะ ก็ ตรงนี้นะครับ ผมก็ต้องกินนะม้าไม่ได้นะครับเดี๋ยว จะเป็นรองนะครับ ก็ต้องกินม้าออกไปก่อนนะครับนะ เขาก็ ตีรุกนะครับแต้มนี้เขาก็ หวังว่ามันน่าจะเสมอนะ แล้วตีลูกกินแลกเรือนะครับนะแล้วก็เขาก็ใช้ เบี้ยกินโคนนะครับ ตำแหน่งนี้นะผมก็เลยหงายนะครับสร้างพื้นที่นะแล้วก็ไอ้เบี้ยตัวเนี้ย มันเป็นเบี้ยคว่ำนะมันไม่ใช่เบี้ยหงายนะครับมันตายแน่นอนครับ ว่าผมก็จะได้เปรียบเบี้ยเขาตัวหนึ่งนะฮะแล้วก็พื้นที่ นะครับ ก็เขาพยายามไปหาพวกนะฮะ ไปหาพวกเขานะครับ ตอนแรกผมว่าจะเอา เม็ดไปขัดนะครับมันก็ไม่ดีนะจะว่าจะไปขัดตาอับให้เขาอับก่อนนะฮะ ก็เลยใช้ขนขึ้นไปดีกว่านะครับ ก็แต้มนี้นะก็พยายามเข้าไปบีบขุนนะครับ ดูเวลาก็เหลือน้อยเหลือเกินนะครับเหลือนาที กว่าๆเองนะครับจะ ไล่จนไหมครับเพื่อนๆครับก็นะต้องพยายามบีบไปก่อนนะครับ นะยังพอมีเวลานะครับเหลือนาทีกว่าๆครับ บีบเข้าไปครับนะใช้ขุนเข้าไปครับ ไวๆหน่อยฮะ ขุนอีกครับ นะครับ ก็เดินขุนเข้ามานะฮะก็ลุกครับนะ ตามไปครับไวๆครับโคนครับนะก็ต่อไม่กินครับ กินกลับมาครับเวลาเหลือนาทีนะครับ จะ ลุ้นหน่อยนะเอา ขึ้นมาอย่างนี้นะก็ ลุกไปก่อนครับนะ แต้มนี้ต้องลุกก่อนครับ เหลือนาทีนะครับ นะเอาเขาลงไป ไม่ลงมา อีกตานะฮะก็ขุนเข้าไปนะขุนอับนะครับเขายังมีตัวเดินนะครับแต้มนี้นะครับ เขาเดินขนเข้ามานะฮะก็ลุกครับนะ เหลือ55นะครับ นะ ก็เข้าแต้มพอดีนะครับเพื่อนๆนะฮะโอ้ยใจหายใจคว่ำหมดเลย <laughs> เกือบจะไม่ตาย <laughs> โอเคครับเพื่อนๆครับขอบคุณเพื่อนๆทุกท่านที่เข้ามารับชมคลิปนี้นะครับวันนี้ช่างยันต้องขอตัวลาไปก่อนครับสวัสดีครับบ๊ายบาย